มี S1000 Single R มาแนะนำ1คัน สีเทาเดิมโรงงานรถออกศูนย์นะครับ รถคันนี้ปี 2017.19 S1000 Single R ตามมาชมได้เลย วิ่ง 17,000 กิโลนะครับ เราเปิดไว้โคตรเร้าใจเลย 339,000 บาทเท่านั้น ชิวหน้า MRA นะครับ มีมาให้เรียบร้อย กาดหม้อน้ำนะครับ Evotech Performance กันล้มเครื่อง Evotech Performance นะครับตัวมาดูด้านบน ปั๊มได้ Brembo R C S นะครับ ปั๊มคลัตช์ได้ TWM ครบครันเลย กันแคลงเครื่อง GB Lansing นะครับ ครบคันนี้ใหม่กริบเนียนทุกจุด กันรอยถังคาร์บอนมีมาให้ด้วย มาดูทีเด็ดคันนี้ครับ ท่อได้ AR Titanium นะครับ เสียงโคตรเล้าเลย เดี๋ยวผมพาไปฟัง ยาง Conti Attack 3 นะครับ ครบกันแคลงเครื่องเนียนๆ สวยเนียนกริบทุกจุด ใครหาอยู่จัดไปได้เลย รถขับขี่มันมากๆ มาดูเลขไมล์ ABS Pro นะครับ เลขไมล์ 17,100 กิโลแท้ๆนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ใครหารถ Naked Bike สักคัน คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากนะครับ เราเปิดไว้ 339,000 บาทเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นได้ไปหมดเลย ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ